โต้ง ทูพี เผยสัมพันธ์พลอยเฌอมาลย์เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เป็นเรื่องราวความรักของนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่ากระตุ้นต่อมอยากรู้ของบรรดาชาวเน็ตสุดๆสำหรับสเตตัสความสนิทสนมระหว่างสองซุปตาร์โต้ง ทูพี และพลอยเฌอมาลย์ที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีโมเมนต์ให้ได้เจอหน้าร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดเป็นกระแสข่าวเมาส์ในทำนองว่าทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งล่าสุดมีผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสไปเจอกับโต้ง ทูพีในงานแถลงข่าว จึงได้ไปจ่อไมค์ถามให้หายสงสัยพร้อมทั้งกรณีคลิปดราม่าหลังเจ้าตัวถูกสาวปริศนาครัวเป้ากลางเวทีคอนเสิร์ต โดยโต้ง ทูพีออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ารู้จักกันมานานแล้ว แต่ในช่วงนี้เหมือนว่าได้เจอกันบ่อยรวมถึงเจอกับพี่พกด้วย ไม่ได้มีอะไร สถานะก็แค่พี่น้องน่ารักดี แต่จริงๆแล้ว เพื่อนกลุ่มพี่พลอยกับกลุ่มเพื่อนผมเราคือกลุ่มเดียวกัน เพียงแค่ช่วงนี้เขากับเราได้ออกมาแฮงเอาท์กันบ่อยขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ก็เลยได้เจอกันบ่อยกว่าเมื่อก่อน โอกาสพัฒนาไม่ได้คิดไว้เลย ต้องถามว่าระวังไหมโดนจับตาก็เหมือนปกติไม่ได้กังวลอะไร ถามว่าหวั่นไหวใช่ไหม คือผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว ผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ผมปลื้มอยู่แล้ว แต่เขาปลื้มเราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ไม่กล้าคิด คือผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง แต่ในตอนนี้หัวใจเรายังโสด มีคนเข้ามาบ้างก็พยายามศึกษาเหมือนกัน แต่ไม่ได้ปิดกั้น ต้องการศึกษาไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบ